ออกเฮ้ย ออกออกครับเนี่ย พอพูดถึงเขาก็ออกเลยครับ ออกจริงๆออกจริงๆครับ ไฟที่ชะเง้อออกมา โอ้ออก เฮ้ย <laughs> เออแสดงว่าชาวมันบอกให้รู้ว่า เออมันออกไปมันมันเปิดให้ดูเลยเห็นไหม แล้วก็ปิด <laughs> เอ้ยชาวเปิดให้กูดูอีกหน่อยสิวะ ฮะ เปิดอีกหน่อยสิลูก โอ้มันมันแปลกนะเห็นไหมทักตะกี้มันบอกว่าไม่ออกมันออกให้ดูเลย <laughs> เมื่อไม่เชื่ออย่าลบดูเด้อของพันนี้เออเปิดให้ข้าดูอีกหน่อยดิ ตาเอ้ย เปิดให้ข้าดูหน่อยว่าลูก เร็ว โอ้มันโชว์ให้เห็นเลยอ่ะโอ้โห เออเออเออนะเห็นไหมเห็นไหมมันเปิดให้ดูอีกเลยเห็นไหม เออของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อรู้ละรู้ละจ้าโอเคโอเคก็เข้าใจ <laughs> เออเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไฟเห็นไหมอ่าจุดเตือนเนี่ยนี่จุดที่อยู่ห้องนอนนะที่แบตออกมา เมื่อตอนขึ้นไปเที่ยวนะเห็นไหมมันปิด <laughs> แสดงว่ามันไม่อยากมีแสงมันเลยเปิดให้ดูให้รู้ว่าเออเปิดพระเอาเปิดได้นะ เออแต่มันอยากจะนอนไม่อยากให้มีแสงไง เออข้าเชื่อแล้วชาเอ้ย เออสุดยอดว่ะข้า ข้าเห็นละข้าเห็นละข้ารู้ละ โอเคตามนั้น เออเออนี่ใครไม่รู้ไม่อย่าลบหลู่นะมันรู้นะไอ้ชา รู้ของมันนะ มันอยากมันอยากให้พ่อเอามันรู้มันก็เปิดให้ดูเฉยเลยนะ อ่าเห็นไหมเห็นไหม อ่าชัดเจนนะชานะ ใคร ไม่รู้ไม่เห็น เราสัมผัสได้นะลูกนะว่าหน้าเด้อข้าขอที่หนึ่งนะลูก จะได้มีเงิน ทำบุญให้ เดี๋ยวเอาเจ้าเทาไปชักล้างสักหน่อยนึง เพราะว่ามัน เอามาหลบไว้ร่มเงานี่ อ่าโอเคกลับบ้านเราเทาเอ้ยกลับบ้านเรา ไปกลับบ้านกลับบ้าน อ่าชัดเจน โอ้เห็นไหมเจ้าบัดดี้ขึ้นบนหลังคา เห็นไหม เจ้าบัดดี้นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเขานอนบนบ้านกับเจ้าปีชานั่นเห็นไหมเห็นไหม โอเค ชัดเจน วันนี้ครบหมด ได้เห็นหมดสิ่งที่อยากเห็น